โรคอีสุกอีใสเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับ พบได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ทุกอายุ โรคอีสุกอีใสส่วนใหญ่จะมีการระบาดในหน้าหนาว เนื่องจากว่าอุณหภูมิเหมาะสมกับการเติบโตของเชื้อไวรัสครับ โรคอีสุกอีใสทางภาษาอังกฤษเรียกว่า chickenpox หรือ varicella อีสุกอีใสเนี่ยเป็นโรคของตุ่มน้ำใส เกิดขึ้นจากการติดเชื้อไวรัส เชื้อเนี่ยเมื่อมีการเข้าสู่ร่างกายเด็กคนหนึ่งก็จะมีระยะฟักตัว แสดงอาการเป็นผื่น แล้วก็มีการแพร่กระจายให้เด็กที่อยู่ข้างเคียงได้ สามารถติดต่อได้สองช่องทาง ก็คือหนึ่งก็คือการสัมผัสกับผื่นโดยตรง อันที่สองก็คืออาจจะเป็นการสูดเอาเสมหะ เอาสารคัดหลั่ง หรือเอาน้ำมูกของคนที่มีเชื้อไวรัสติดมา วันนี้น้องฟีฟ่าเป็นอะไรมาโรงพยาบาลครับ
อิสุอิสัยครับ
โรคอีสุกอีใสเนี่ยส่วนใหญ่เราวินิจฉัยจากการซักประวัติ แล้วก็การตรวจร่างกาย โดยดูลักษณะผื่นเป็นหลัก งั้นเดี๋ยวหมอขออนุญาตตรวจผิวหนังหน่อยนะครับ โอเค ส่วนใหญ่เนี่ยหลังการสัมผัสผู้ป่วยที่เป็นอีสุกอีใสเนี่ยจะมีการแสดงอาการภายใน สอง สัปดาห์ หรือว่าอาจจะเกิดในช่วงตั้งแต่ สิบ วันถึง ยี่สิบเอ็ด วันหลังการสัมผัสได้นะครับ ระยะแรกเนี่ยจะเป็นตุ่มสีแดง ราบเรียบ ต่อมาตุ่มจะเริ่มนูนขึ้น จากนั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปเป็นตุ่มน้ำใส และก็ตุ่มก็จะเริ่มขุ่นขึ้นคล้ายๆตุ่มหนอง และสุดท้ายเนี่ยตุ่มก็จะมีการแห้งตกสะเก็ดไป การรักษาหลักของอีสุกอีใสเองเนี่ยนะครับ อย่างแรกก็คือการทานยาลดไข้เช็ดตัวเมื่อมีไข้ อย่างที่สองเนี่ยก็คือการทานยาแก้แพ้เพื่อลดอาการคัน แล้วก็การใช้ยาเขียว หรือว่าการใช้ยาสมุนไพรที่พอกตามผิวหนังเนี่ยปัจจุบันเรายังไม่มีหลักฐานแน่ชัด และยิ่งอาจทำให้เกิดผลภาวะแทรกซ้อน ก็คือการติดเชื้อที่ผิวหนังเพิ่มเติมมากขึ้น เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่แนะนำให้ใช้ในเด็ก ตัวภาวะแทรกซ้อนส่วนใหญ่เลยที่เราพบได้บ่อยก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังซ้ำเติมนะครับ เนื่องจากเด็กส่วนใหญ่เนี่ยผื่นจะมีอาการค่อนข้างคัน ทำให้เด็กมีการล้วงแคะแกะเกา ทำให้มีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำเติมได้ ส่วนภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่พบได้แต่ค่อนข้างน้อย เช่น อาจจะมีเรื่องของปอดอักเสบ เรื่องของเยื่อหุ้มสมองอักเสบ เด็กอาจจะมีเรื่องของอาการซึมเดินเซได้ครับ งั้นเดี๋ยวหมอนัดดูอาการอีกทีหนึ่งติดตามอาการ ถ้าผิดปกติคุณแม่ก็พาน้องมาตรวจก่อนนัดได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อีสุกอีใสส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นครั้งเดียว แต่ว่าในเด็กบางรายที่มีภูมิต้านทานต่ำ หรือว่ามีการได้ยากดภูมิก็อาจจะมีเกิดอีสุกอีใสซ้ำได้ ปัจจุบันเนี่ยอีสุกอีใสสามารถป้องกันได้นะครับ โดยการฉีดวัคซีน วัคซีนที่ฉีดเนี่ยจะฉีดทั้งหมด สอง เข็ม ห่างกัน สาม เดือน ในเด็กที่อายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ส่วนเด็กที่อายุมากกว่า สิบสาม ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะฉีดวัคซีนทั้งหมด สอง เข็ม แต่ระยะห่างกัน หนึ่ง เดือน การฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะช่วยป้องกันการเกิดอีสุกอีใสได้ แต่ว่าอาจไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าในเด็กที่มีการฉีดวัคซีนแล้วเป็นอีสุกอีใสเนี่ยความรุนแรงก็จะน้อยลง ก็คือตุ่มที่ขึ้นก็อาจจะมีปริมาณเม็ดที่น้อยกว่าในเด็กที่ไม่ได้ฉีดนะครับ หากบุตรหลานของท่านมีปัญหาสุขภาพ อย่าลืมพามาพบหมอกันนะครับ